สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> ทำอะไรอยู่จ๊ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ กินข้าวยังจ๊ะ ถามสิลูก กินข้าวยังจ๊ะ กินข้าวหรือยังจ๊ะ อ่า ถามสิลูก กินข้าวหรือยังจ๊ะ กินข้าวหรือยังจ๊ะ <laughs> โอ้ยเล่นน้ำลายใหญ่เลย อืม นะโม กินข้าวแล้วจ้ะ กินข้าวแล้ว กินนมแล้ว แต่ยังไม่ยอมนอนจ้ะ <laughs> ยังไม่ยอมนอนจ้ะ โอ้ย ไม่นอนง่ายๆหรอกนะโมเนี่ยดูแล้วไม่นอนง่ายหรอก อาการอย่างนี้ไม่นอนง่ายแน่ๆเลย อืมหือ อึบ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 อ่า ไปก่อนนะจ๊ะ นะโม โอ้โอยนะโมอยากไปเที่ยวแล้วนะโมอยากไปเที่ยวแล้วไปก่อนนะจ๊ะ นะโมอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้อง ต้องไปเที่ยว